ต้องขออนุญาตเรียนนะครับว่าตั้งแต่ปฏิบัติการตลาดพิฆาตไพลีครั้งที่แล้วเนี่ย เรายังมีกำลังอยู่ เต็ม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 พื้นที่อยู่นะครับเรายังไม่ได้ เราถอนกำลัง ในบางส่วนมาแล้วแล้วก็กลับเข้าพื้นที่กลับไปแล้วนะครับในเรื่องของการสนับสนุนโดรนไม่ว่าจะเป็นโดรน ของชีเบลนะครับที่เราสนับสนุนการลาดตระเวนนะครับเราเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องของ ปืนใหญ่ที่เราทำให้มันเต็มอัตรานะครับแต่เดิมเนี่ยเราไม่มีปัญหาข้อพิพาทเนี่ยเราจัดแบบหย่อนกำลังแต่พอเรามีปัญหาข้อพิพาทเนี่ยเราจัดแบบเต็มกำลังก็คือ จังหวัดละหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่นะครับปืนร้อยห้าสิบห้าและอีกหนึ่งกองร้อยปืนร้อยห้านะครับเราจัดเข้าไป พื้นที่อันนี้เป็นไม่ใช่เราทำทำไปเพื่อเราไปรุกรานใครเราทำไปเพื่อป้องกันอธิปไตยของเรานะครับเพื่อให้มีความพร้อมแต่เรียนว่า เราประสานแผนกับ กองกำลังทัพภาคสองทัพภาคหนึ่งนะครับโดยใกล้ชิดนะครับแล้วเราประสานการปฏิบัตินะครับและเวลาเราจะเดินเราต้องเดินไปด้วยกันนะครับทั้งสามกองทัพภาคครับ
ผบคะส่วนบ้านบ้านสามหลังอันนี้เนี่ยที่มีบ้านบริวารสามหลังอันนี้เราเคลียร์เรียบร้อยไหมคะหรือว่ายังต้องรอ
เมื่อวาน
ความคืบหน้าอีก
ต้องต้องเรียนนะครับว่าการปฏิบัติครั้งครั้งที่ผ่านมาเนาะ การปฏิบัติการทางทหารต้องต้องเข้าใจว่าการปฏิบัติทางทหารเนี่ย รับคำสั่งเท่าไหร่เขาจะทำแค่นั้นก่อนนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเรารับคำสั่งไปสามหลังแล้วก็ทำไปสามหลัง นะครับแต่ครั้งนี้ถ้าถ้ามีการปฏิบัติเราก็คงจะมีดำเนินการเพิ่มเติม นะครับอันนี้อันนี้เป็นแนวคิดนะครับอันนี้เป็นแนวคิดนะครับว่าไม่ใช่ว่าเราจะไป ไม่ใช่ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้จะไปดำเนินการกับเขาเพียงแต่ว่าถ้า มีความจำเป็นนะครับเราก็จะสามารถ เราก็จะดำเนินการให้เป็นไปตาม สิ่งที่รัฐบาลกำหนดนะครับ
ส่วนตึกที่เป็นที่เป็นตึกคาสิโนเก่าเขาผบเห็นว่ามีรายงานว่าเราจะให้เขารื้อทั้งหมดเพราะเขาล้ำมาเราก็ต้องรื้อตามหลัก
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นหลักการอยู่แล้วครับว่าใครสร้างใครรื้อ นะครับเขาสร้างเขาต้องรื้อนะครับถ้าเขาไม่รื้อ เราจะบอกว่าให้เรารื้อเราก็จะรื้อแล้วเราก็แล้วเราก็คงจะต้องเอ่อเอ่ออะไรนะตามหลักการแล้วถ้าเกิดเรารื้อเราเราก็ต้องเรียกร้องค่าใช้จ่ายอะไรกับเขาด้วย
เขาส่งสัญญาณจะรื้อไหมครับผบ
อันนี้ยังเป็นยังเป็นการที่เขา ระดับสูงคุยกันอยู่ครับระดับสูงคุยกันอยู่ของเราขออนุญาตต้องต้องจับสโคปการปฏิบัติของกองทัพอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติการในเรื่องของยุทธวิธีในการรักษาพื้นที่รักษาแนวเป็นส่วนใหญ่
เมื่อวานมีการพูดคุยกับในการประชุมผู้บัญชาการทหารอย่างไรบ้างครับในการดูแลอธิปไตยของประชาติ
อย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับเรื่องของการ เราเตรียมความพร้อมนะครับเราใช้ข้อมติสมชข้อสุดท้ายในเรื่องของเรื่องของว่ากองทัพทุกเหล่าทัพจะต้องเตรียมความพร้อมที่จะปฏิบัติได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์หรือเมื่อสั่งครับ